วันนี้จะมาสอนตั้งคาลิมบาให้เป็นคีย์ A ครับผมยังไงลองติดตามกันดูครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาดูช่องเราเป็นครั้งแรกนะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามช่องของเราให้ด้วยนะครับ ย้ำกันทุกครั้งเลยสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเข้ากลุ่มนะครับเราก็จะมีกลุ่มเพื่อพูดคุยกันเรื่องคาลิมบาเพื่อนๆสามารถเข้าร่วมกลุ่มได้ทางลิงก์ที่อยู่ด้านใต้คลิปเลยนะครับสวัสดีเพื่อนๆครับผมแสงแดดอีกแล้วจากเพจ Kalimba Club แหล่งรวมความรู้เรื่องคาลิมบาครับวันนี้ผมจะมีความยินดีมาแนะนำนะมีเพื่อนหลายคนสอบถามเข้ามาว่าเราจูน A เนี่ยเราจะทำยังไง แล้วมีโน้ตตัวอะไรบ้างนะ ผมก็จะมีชาร์ตให้แล้วก็จะมาบอกวิธีการตั้งคาลิมบาปกติที่เป็นคีย์ C หรือเป็นคีย์ B นะครับให้เป็นคีย์ A เพื่อลดอาการแป๊กของเสียงสูงนะครับบางคนก็เสียงสูงแป๊กในเสียงไม่เพราะเลย แล้วก็บางคนที่ชอบเสียงนุ่มๆนะครับไม่อยากได้เสียงใสๆแบบคาลิมบาทั่วไป การจูน A ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่จะช่วยให้เพื่อนได้ sound แบบใหม่นะครับแต่ข้อจำกัดของมันก็มีนิดนึงนะครับเพื่อนๆต้องมีลิ่มคีย์ที่ค่อนข้างยาวนะครับในการที่เพื่อนๆจะสามารถตั้งเป็นคีย์ A ได้นะครับยังไงเดี๋ยวไปลองดูวิธีการตั้ง A กันเลยครับโอเคครับเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการตั้งเสียงครั้งนี้นะในการจูนคาลิมบาให้เป็นคีย์ A สำหรับใครที่อยากได้คาลิมบาในคีย์ A นะครับซึ่งอาจจะจูนยากสักนิดนึงนะครับสำหรับคนไม่มีพื้นฐานความรู้เรื่องดนตรีเนาะเราจะมีชาร์ตขึ้นหน้าจอตอนนี้นะครับเราก็จะตั้งให้เป็นชาร์ตตามที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้เลยนะโดยที่ตัวที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะตั้งเป็น A นะครับอยากให้เข้าใจก่อนนะครับว่าโน้ตดนตรีเนี่ยเรียงจำภาษาอังกฤษนะครับจากสมมุติว่า A B C D E F G เนี่ยครับตัวที่เป็นภาษาอังกฤษที่อยู่ข้างหลังจะเสียงสูงกว่านะครับเพราะฉะนั้น C เนี่ยจะเสียงสูงกว่า A เนาะทีนี้ C กับ B เนี่ยอันไหนเสียงสูงกว่ากันก็คือ C จะเสียงสูงกว่า B นะครับทีนี้เราจะตั้งคาลิมบาจากปกติที่เป็นคีย์ B หรือว่าเป็นคีย์ C เนี่ยให้เป็นคีย์ A นะครับแสดงว่ามันก็ต้องเสียงต่ำลงนะครับพอมันเสียงต่ำลงเราก็ต้องเคาะให้ลิ่มนะครับมีความยาวเพิ่มขึ้นเพื่อจะได้เสียงที่ต่ำลงนะครับผมแล้วก็ถ้าอยากได้เสียงสูงขึ้นเราก็จะต้องเคาะนะครับให้ลิ่มนะครับมีความสั้นมันก็จะเสียงสูงขึ้นโดยอุปกรณ์ที่เราใช้อย่างแรกก็คือเราต้องมีค้อนจูนเสียงแบบนี้นะครับเขาจะแถมมาให้จากเวลาที่เราซื้อคาลิมบาจากทางโรงงานเลยนะครับแล้วก็แอปนะครับผมจะใช้แอปที่ชื่อว่า C Tune นะครับผมคือปกติแล้วเราจะมีแอปที่เลือกใช้กันหลายๆแอปมากนะแล้วส่วนใหญ่ก็จะมีพวกที่เขานิยมกันก็คือจะเป็นพวก Smart Kalimba นะครับแต่ Smart Kalimba ข้อเสียของมันคือมันจับคีย์ A ไม่ได้นะครับเพื่อนๆจะไม่สามารถเล่นคีย์ A ได้ในแอปของ Smart Kalimba นะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะใช้แอปที่มีชื่อว่า C Tune นะครับนะก็เปิดเข้ามาแล้วก็ไปที่โหมด Chromatic นะครับตามของผมเลยนะครับสีส้มแบบนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตนะครับก็คือเพื่อนๆต้องดูลิ่มของเพื่อนๆนะครับว่าความยาวนะครับเพียงพอไหมนะครับถ้าเกิดด้านบนนะครับเหลือพื้นที่ไม่เพียงพอให้เคาะลงไปนะครับมันก็อาจจะตกหมอนได้นะครับแนะนำว่าต้องเป็นคาลิมบาที่มีลิ่มนะครับความยาวเหลือพอสมควรถึงจะสามารถจูนเป็นคีย์ A ได้นะครับทำไมเราถึงจูนเป็นคีย์ A นะครับบางคนต้องการเสียงนุ่มๆนะครับหรือบางคนต้องการเสียงที่ไม่บอดไม่แป๊กนะครับในคีย์ริมๆนะครับเราก็จะตั้งเสียงให้มันต่ำลงนะครับเพื่อที่เราจะเล่นคีย์ A ได้นะครับ เพราะว่าคีย์ A เนี่ยก็แน่นอนครับริมที่สั้นๆเนี่ยมันก็จะยาวขึ้นนะครับทำให้เกิดมีเสียงบอดเสียงแป๊กเสียงบัสอะไรทั้งสิ้นนะครับ หลังๆก็มีคนนิยมมากขึ้นนะครับ แต่ความใสของเสียงก็จะลดลงไปตามนั้นด้วยนะครับ โอเคเราจะมาลองดูนะครับวิธีก็คือนะครับเพื่อนๆก็ต้องตั้ง เสียงให้ตรงตามผมนะครับ อย่างตัวแรกนะครับ ตัวที่หนึ่งคีย์ A นะครับ ก็ต้องเป็นโน้ตตัว A นะครับ เรามาลองดีดดู ตอนนี้ของผมเป็นเครื่องคีย์ B นะครับ ผมจะตั้งให้เป็น A ผมก็ต้องตอกต่ำลงนะครับ ให้เป็นตามตัวหนังสือตามที่ขึ้นอยู่ทางด้านหน้าจอตอนนี้นะครับ อ่าทีนี้ผมจะลองดีดดูนะครับ ปึ้ง ตอนนี้เป็น B อยู่นะครับสำหรับแอป อ่า นี่ ตอนนี้เป็น B นะครับ ผมต้องตอกลงนะครับ ให้เป็น A นะครับ ตัวแรก ตอนนี้เป็น B flat แล้วครับ นี่ครับเป็น B flat นะครับ ต้องต่อลงไปอีกนะครับ จนกว่าจะเป็น A นะครับ แอปจะมีความแกว่งของแอปนิดนึงนะครับ เราต้องอยู่ในที่เงียบๆนิดนึงเนาะ อ่าเป็น A แล้วครับ แต่ยังไม่เป็นสีเขียวนะครับ ก็ต้องต่อลงไปเรื่อยๆจนกว่าจะเป็นสีเขียวนะครับ ใกล้แล้วครับ อืม เลยมานิดนึงครับ นี่ก็ได้แล้วครับ ตัวที่หนึ่งเป็น A นะครับ อ่า ให้เป็นสีเขียวนะครับ อืม ตัวที่สองครับ ตามชาร์ตเลยครับ เพราะเพื่อนๆดูชาร์ตตามของผมนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าตัวที่สองนะครับ ก็คือตัวนี้นะ ปกติเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเล่นในคีย์ C มันก็จะเป็นตัว D นะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นในคีย์ B เนี่ย มันก็จะต้องเป็นตัว C sharp แต่นี่เราต้องตั้งให้มันเป็น B นะครับ มาลองดูกันเลยครับ ตอนนี้เป็น C sharp นะครับ เราก็จะตั้งให้เป็น เป็น B นะครับ ตอนนี้เป็น C อยู่นะฮะ อ่า เป็น C นะครับ แอปจะมีความแกว่งแกว่งนิดหน่อยนะครับ อ่า เริ่มเป็น B แล้วครับ เราตั้งให้เป็นสีเขียวนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ เป็นสีเขียวแล้วครับ อ่า ตัวอื่นเราก็เรียงไปตามที่ผมขึ้นให้ชาร์ตทางด้านหน้าจอครับ ผมลองทำให้ดูอีกสักตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่มีชื่อว่า C sharp นะครับ ต่อปกติแล้วถ้าเป็นคีย์ C นะครับ ตัวที่สาม ตัวนี้จะเป็นโน้ตตัว E นะครับ หรือไม่ก็ถ้าเป็นคีย์ B เนี่ยก็จะเป็นโน้ตตัว D sharp เราจะต้องตั้งให้มันเป็นโน้ต C sharp นะครับ อ่า ตอนนี้เป็น D นะครับ D เราก็ต้องตั้งให้เป็น C sharp ครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ อ่า นี่ครับ ได้แล้วครับ นี่อ่ะอาจจะต่ำไป เข้าขึ้นอีกนิดนึงนะครับ นี่ก็จะได้ C sharp แล้วแบบนี้นะครับ ส่วนตัวเลขที่อยู่ข้างหลังนะครับ ตัวเลขที่อยู่ข้างหลังแอปคือมามามาที่แบบขึ้นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับขึ้น C sharp แบบนี้นะครับ แต่มีตัวเลขที่อยู่ข้างหลังนะครับ เราก็ไม่ต้องสนใจมัน เราก็ ดูแค่ภาษาอังกฤษให้มันตรงนะครับ โอเค ตัวต่อมาครับ ตัวที่สี่นะครับ ตัวที่สี่จริงๆแล้วต้องเป็นตัว ปกติแล้วจะเป็นตัว F นะครับ แต่นี้เราต้องเป็นตัว D ตามที่ผมบอกนะครับ อ่ะผมจะลองตั้งให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมเป็นตัว E นะครับ ผมเลยต้องตั้งให้มันเป็นตัว D นะครับ เป็น E flat แล้วนะ เป็น E flat อ่า นี่เป็น D แล้วครับ หักไกลแล้วครับ อ๋อหย่อนไปนะครับ อ่า ให้เป็นสีเขียวนะครับ อ่า นี่ครับ เป็น D เรียบร้อยนะครับ คือแอปเนี่ยจะมีความแกว่งนิดนึงนะครับ เราก็ต้องหาแบบตรงจุดที่รับสัญญาณได้ดีที่สุดนะ นี่ครับ ถ้าวางกับพื้นเนี่ยอาจจะรับสัญญาณไม่ค่อยดีนะ ถ้าผมดีดเอานี้เป๊ะเลยนะครับ อืม เราก็จะได้คีย์ อ่า คีย์เป็นคีย์ A นะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็ไล่ตั้งไปทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับ ก็ยังไงไปลองดูแล้วกันนะครับสำหรับคีย์ A นะทำให้มันเป็นชาร์ตตามที่ผมขึ้นอยู่ด้านหน้าจอตอนนี้นะครับ โอเค ไปลองดูกันเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ได้ลองเรียนรู้นะครับ วิธีการตั้งคาลิมบาในคีย์ A นะครับ เพื่อนๆก็ลองตั้งดูทั้งหมดนะ ผมอาจจะไม่ได้ตั้งดูให้ดูทั้งหมดนะ เนื่องจากถ้าตั้งให้ดูทั้งหมดอาจจะใช้เวลายาวนานนะครับ แล้วก็แอปที่เราใช้เนี่ยอาจจะใช้ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวแอปที่ตั้งเสียงคาลิมบาโดยเฉพาะอย่าง Smart Kalimba เนี่ยไม่สามารถตั้งคีย์ A ได้นะครับ เพราะว่ามันรับสัญญาณย่านนั้นไม่ได้เลยเราเปลี่ยนมาใช้ตัว C Tune นะครับ แอปตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีใน Android หรือเปล่า แต่ผมใช้ใน iPhone เนี่ยมี ก็ลองไปหาแอปที่มีความคล้ายๆกันก็ได้เพื่อมาตั้งนะครับ เพราะจริงๆแล้วเราไม่ได้สนใจเรื่องของแอปอยู่แล้ว เราสนใจแค่ว่าเราสามารถตั้งเสียงของคาลิมบาให้เป็นโน้ตตัวนั้นได้หรือเปล่า ยังไงไปลองทำดูนะครับ เพื่อนๆท่านใดมีคำถามก็สอบถามได้ทางลิงก์ที่อยู่ด้านใต้คลิปนะครับ มีอะไรผมก็จะมาทำคลิปตอบปัญหาให้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ